วอนขอลาจร ดวงสะท้อนรักจางห่างไกล ความตมใจนัก เมื่อสุดที่รัก จากฉัน ดังมีเหมือนม่าน กันรักไว้ให้น้อย ในชาตินี้คง ดวงใจลำร้อย เพียงเจอนวลน้องสักคน โอ้สวรรค์โปรดเห็นใจจงได้ดล ถ้าเป็นเหมือนม่านมงคล ผลส่งดังใจหมาย ชาตินี้พี่รัก หวัง ถ้าบุญน้อยไม่ทันพี่หลับไหนได้หลับนอน สุดที่รักเอ่ย คำนี้ฉันไม่เคย หัวใจละวิงวอน ให้มาเยอะเลย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแม่จะปรุงให้ ยังไม่ถึงเวลา อันภูเขา ดูท้องนาที ความรักนี้ ไม่มีวันกันได้ ที่รักเอ่ย คำนี้ผมไม่เคย จะเอ่ยออกไป เพื่อคุณผมจึงมอบให้ ทั้งใจและวิญญาณ รักที่ซื่อตรง คุณผมจึงสยบ เพราะพบคุณสตรี ผู้ดีเช่นคุณ เคยเคยโอบอ้อมอารี เธอจงหวังดีมีมิตรไมตรีชื่นชม ไม่เคยคิดช่างหวังชมเชยด้วยใจเอ็นดู หมายทูล หาไปไม่ได้ต่ำทราม รักคุณออกอย่างนี้ แล้วคุณจะนายนี้ ที่พร้อมยอมพลีแทนได้ใจจำนง ที่คุณไม่รักใคร จากดินฟ้ามามาไรจงแต่การของ คุณ